สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust ใช่ครับท่านผู้ชมนะ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เอาตัวรอด ซึ่งการเอาตัวรอดในครั้งนี้ มันจะไม่ใช่เอาตัวรอดธรรมดา แต่จะเป็นการเอาตัวรอดแบบ ถ้าผมตายก็ปิดซีรีส์ไปเลย ส่วนการตั้งค่าโลกต่างๆ นานาผมก็เซฟไว้แบบนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใหม่ภายในเกม Minecraft โอ้ว้าวแกะสีน้ำตาล <laughs> เจอของหายากเขาให้ซะแล้ว โอ้หมู่บ้าน Village โอ้ไหนดูซิไม่ใช่หมู่บ้านร้างละโอ้ บ้านหลังนี้ ทุกคนชอบมัน เพราะว่ามันมี double เต่า <laughs> หมู่บ้าน double เต่า แต่ว่าเราจะยังไม่มาอาศัยเขาในวันนี้ โอเค เรามาเข้างานแรกกันเลยดีกว่า อย่างแรกที่ต้องทำใน Minecraft นั่นคือตัดไม้ ซึ่งเดี๋ยวผมขอหาต้นไม้ที่ผมอยากตัดก่อน เกิดมาก็เจอของดีค่อย อ้าว มีไก่ด้วย โอเคทำเค้กได้ มา เริ่มตัดไม้จากด้านบน ปกติคนอื่นจะตัดไม้จากด้านล่างขึ้นบน ของผมจะตัดไม้จากด้านบนลงด้านล่าง <laughs> เท่ไหม เท่มาก บอกสิ มันเท่ ตัดได้ครบต้น หลังจากนั้นเราก็จะไปหาหิน เจอหินแล้วตรงนี้ โอ้ เจอหินอย่างรวดเร็ว เร็วมากๆ ปึ๊บปึ๊บ craft มาเลยกล่อง crafting table เอาไว้ใช้ในการ craft แล้วก็ stick เอาไว้ทำอุปกรณ์ต่างๆนานา อย่างแรกที่เราต้องทำคือ pickaxe ไม้ ก็ส่วนผสมของไม้ปุ๊บ มาเอาหิน มา 1 2 3 โอเค มันหมดหน้าที่แล้ว ต่อไปเข้าสู่ยุคหินอย่างเป็นทางการ pickaxe หิน โอเค มาขุดหินต่อ ที่จริงผมไม่ได้มาเล่น speedrun นะ แต่ว่าผมอยากจะมาเล่นเอาตัวรอดแบบธรรมดาเนี่ยแหละเล่นไปเรื่อยเป็นซีรีส์ ถ้าผมตายก็คือจบ เพราะว่าผมเล่นโหมดฮาร์ดคอร์ปั๊บ โอเค ได้หินมาเยอะเลย ต่อไปเราก็จะทำขวานหิน เย่ ได้ขวานหินมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ตัดไม้อย่างรวดเร็ว ผมก็เห็นหลายๆคอมเมนต์นะว่าอยากให้ผมเล่นเอาชีวิตรอดให้ดู ผมก็จะเล่นให้ดูกันนะ ก็เอาเป็นซีรีส์เลย จนกว่าผมจะไปฆ่ามังกรได้ แล้วก็จะคิดอีกทีว่าจะเล่นต่อหรือเปล่า โอเค มาเราได้ไม้มาเยอะพอสมควร เราจะทำ stick มาเยอะๆ จากนั้นปั๊บ ต่อไปเราก็จะทำที่ขุด ที่ขุดดินปั๊บ มาเอาที่ขุดดินมา ผมว่าอย่างแรกที่ต้องทำก่อนหาแร่ก็คือการหาอาหารเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะไปหาอาหารก่อน อาจจะเป็นเนื้อแกะก็ได้ หรือถ้าผมเจอเหล็กก่อนก็จะขุดมาเลย ว่าแต่แถวนี้มีอะไรนอกจากไก่บ้าง ผมยังไม่อยากฆ่าไก่อะอยากฆ่าแกะ ตรงนั้นใน3ตัว แต่ก่อนเราจะไปหาแกะเราต้องมาหาปลาหมึกก่อน ผมจะหาปลาหมึกให้เจอด้วยเรือลำนี้ มา อยากได้ขนแกะสีดำ สวัสดีปลาหมึก มาขอสังหารเจ้าเพื่อเอาสีดำ จมดิน <laughs> ตัวนี้จมดิน ฮึบ นี่ โอเค เรียบร้อย สีดำ3อัน โอ้ เดี๋ยว ด้านหลังผม เฮ้ย สวยมาก ด้านหลัง น้ำตกกับลาวา น้ำตกกับลาวาตก <laughs> ใช่หรือเปล่าโอเคมาเราจะไปทำสีดำกันอย่างแรกเราต้องเอา ink sac มาแปรรูปให้กลายเป็นสีดำจากนั้นแล้วก็จะไปย้อมให้แกะตัวนี้แล้วก็เอาขนแกะมันมาซะ นี่ไง <laughs> เราจะมีเตียงที่เท่สุดในเกม Minecraft แล้วนั่นก็คือเตียงสีดำนั่นเองฟ้าฟ้าตึ๊บ นี่ไงเตียงที่เท่สุดใน Minecraft นั่นคือเตียงสีดำใช่ก็สีเสื้อผมนั่นแหละโอเคหลังจากนั้นเราก็จะทำเตาเผากันปึ๊บแต่ว่าเราจะอัปเกรดเตาเผาให้กลายเป็นเตาเผาชุบแป้งทอดนี่ เราก็ได้เตาเผาชุบแป้งทอดมาแล้วซึ่งเราจะใช้เตาเผาชุบแป้งทอดในการ ทำอาหารอย่างรวดเร็ว ตัวนี้มันมี6ชิ้นแล้วก็ ใส่เชื้อเพลิงให้มัน6รอบโอเคน่าจะได้ มาขอกินก่อน ขนย้ายสัมภาระแล้วก็ฆ่าปลาแซลมอน โอเคเฮ้ย โอ้ใกล้จะมืดนะแต่ไม่เป็นไรเรามีเตียงนอนสุด เท่ ของฉันหายไปไหนเอ้านี่ไงเตียงนอนโอ้โห มันหล่นมาได้ไงวะเนี่ยโอ้อันนี้ใช่ถ้ำไหมไม่ใช่นี่คือบ่อน้ำธรรมดาธรรมดาแต่ก็มีถ่านเยอะเฮ้ยเจอถ้ำแล้วไหนดูซิถ้ำนี้ลึกไหมโอ้นี่ระดับเรวิน นี่ไงเจอถ้ำธรรมดาด้วยเอ้ยซอมบี้ซอมบี้ ตัวนี้ติดไฟโอเค เฮ้ย creeper แต่ว่ามันมีเหล็กอ่ะอยากได้เหล็ก ให้ตายสิเราต้องมีโล่เพราะมี skeleton เยอะ เจอถ้ำอีกที่หนึ่งตรงนั้นก็เป็น ravine ที่ผมเดินผ่านมา มีถ่านตรงนี้โอ้มีเหล็กด้วย ว่าแต่จะไปฆ่าแกะทำไมวะทำไมไม่มาถ้ำนี้ตั้งแต่แรก part นี้ผมต้องเจอเพชรให้ได้ ไม่ว่าจะยังไงเฮ้ยขุดถ่านได้เหล็ก <laughs> มันซ้อนกันนะเนี่ย โอเคเรียบร้อย ได้เหล็กมา13ก้อน โอเคผมรู้สึกว่าตอนนี้อาหารผมมันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่งั้นผมจะขอจิกจากชาวบ้านก่อนละกันโอเคผมจะใช้โฮ ในการเก็บเกี่ยวพวกเขาเรียกว่าไงบล็อกรวงข้าวพวกนี้นะครับนะถ้าคุณใช้มือทุบมันก็จะช้า แต่ถ้าคุณใช้อุปกรณ์ที่มันถูกต้องอย่างเช่นโฮ มันก็จะทุบอย่างรวดเร็ว มาเก็บมาให้หมดพวกแกไม่ได้ใช้หรอกไหนซิมีของไหมโอ้มีชุดเกราะแล้วก็ดาบเหล็กพร้อมเลยงั้นเอารองเท้ากับกางเกงมา ดี ไม่มีหมวกงั้นขอดาบแล้วกันแล้วก็เอาดาบหินฝากไว้ ขนมปังไม่ต้องแต่เอาทองมาด้วยเพราะว่าอีกหน่อยก็ได้ไปนรก มันต้องได้ใช้ทอง โอ้ขนมปังไอ้มรกตเอามา มันต้องได้ใช้แลกกับไอ้พวกนี้แน่นอน ไม่น่าจะมีอะไรนะก็ไปต่อกันได้เอ้ยเหลืออยู่ตรงนั้นขุดออกมาให้หมดขุดออกมาให้หมด นี่ <laughs> ไปละไม่อยู่ละ โอ้ตรงนี้มีถ้ำอีกที่หนึ่งแต่มันไม่ใช่ถ้ำ โอ้รังผึ้ง ดีดี ผมจะไปอยู่แถวๆนั้นแหละ จุดที่มีรังผึ้งคือจุดที่ดี มา ผมจะตั้งถิ่นฐานอยู่แถวนี้แหละ วิวก็สวย เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกด้วย สุดยอดเลยตรงนี้ มา ผมขอตั้งถิ่นฐานตรงนี้ ปั๊บ ยาว หลังจากนั้นก็วางเตียงนอนสุดเท่ของเรา มันเท่มากๆ นี่ เท่ดี แบบนี้แหละ โอเค หลังจากนั้นก็จะทำแคมป์ไฟ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้เปล่านะ ถูกด้วย แคมป์ไฟตั้งไว้ตรงนี้ เอาไว้เผาอาหารเวลาคิดอะไรไม่ออกก็มาเผาตรงนี้แทน ตัดไม้มาก็เก็บไม้ที่ตัดมาเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็จะลงดิน โอเค เราต้องมีพลั่วอีกอันนึง เพราะเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็พังแน่อันนี้ โอเค งั้นเราจะขุดมันตรงนี้แหละ ใกล้ๆบ้านไปเลย ผมคิดว่านะ ถ้ำมันต้องอยู่ฝั่งขวาแน่เลย แต่ผมไม่รู้ว่าผมต้องขุดไปลึกแค่ไหน มันถึงจะเจอถ้ำ อันนี้ผมขุดแบบสุ่มๆนะ ไม่รู้จะเจอจริงหรือเปล่า เอ้ย แต่เจอเหล็กว่ะ อันนี้ผมแค่ขุดตาม นั่นไง ว่าแล้ว อยู่ตรงนี้ชัวร์ เตรียมโล่ไว้เลย ยิงมา โอเค <laughs> กว่าจะคำทางถูกเนี่ย ขุดมานานเยอะ เรียบร้อย อย่างน้อยมีโล่กัน แต่ถ้ามันระเบิดดังผมนี่จบซีรีส์เลย จะว่าไปแล้วถ่านมันก็เยอะอยู่นะเนี่ย แต่ว่ามันก็ต้องใช้เยอะเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราขุดถ่านมาก่อน เดี๋ยวเราก็เจอของดีเอง <laughs> ต้องเอามาทำ torch เนี่ย เพราะว่าผมไม่ค่อยมี torch อยู่แล้ว แมงมุมอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ซอมบี้ชาวบ้าน ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงแปลกๆ ฉันกลัวแค่น้องเขียวเท่านั้น เอาใหญ่มาไม่ได้ เผื่อได้ทำธนู โอ้ พังพอดี นี่ไงทางที่เรายังไม่มา มี creeper หนึ่งตัว โอเค ให้ creeper ระเบิด ฮึบ ไม่มี creeper นะ โอเค ดี เฮ้ย creeper 2ตัว โอ้ Enderman ตายละ หวังว่ามันจะไม่ทำร้ายผมนะ creeper ระเบิด ระเบิด อ้า ฝนตก อือหือ ก็รู้แล้วว่าทำไม Enderman มันถึงมาอยู่แถวนี้ ฮึบ โอ้ ไม่ drop Ender Pearl หน่อยเหรอ กลับไปด้านบนบ้านของเรา โอ้ ซอมบี้ดักอยู่หน้าบ้านเลย น่าจะทำรั้วไว้ตั้งแต่แรก ฮึบ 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 ไหนดูซิ มีตัวอะไรน่ากลัวอยู่แถวนี้ไหม ไม่มี เฮ้ย เอ้า ดาว มาได้ไงเนี่ย โอ้โห ไอ้พวกนี้มัน มีเพื่อนต่างถิ่นเนี่ย creeper โอ้โหมาได้ไงครับเนี่ย โอเค ตัวนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ มันมาได้ไงวะเนี่ย ไม่ใช่มันแช่น้ำฝนแล้วมันกลายเป็นดาวเหรอ โอเค เรามีเหล็กเยอะมาก เราจะมาทำชุดเกราะกัน ป๊าบ นี่ ครบสูตร โห นี่ก็ Y14 แล้วนะ ยังไม่เจอเพชรอีกเหรอ หรือว่าเพชรมันจะอยู่ Y3 ลืมฮะ แต่ช่างเถอะเอ้ย พูดถึงก็มาฮะ โอ้เจอเพชรแล้ว เย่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  <laughs> ไหนดูซิได้กี่ก้อน ไม่เอาก้อนเดียวนะ 2 ก้อนครับท่านผู้ชม 2 ก้อน โอ้โห มาขุดมาเถอะอย่างนั้นก็ได้เพชรละ 2 ก้อน ถึง Y ไหนอะเนี่ย Y6 อือหือ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรฮะ เจอเพชรอีกแล้ว โอ้โห 1 2 3 4 5 5 ก้อน โอ้โห อ่ะ 5 ก้อนก็ดี 1 2 3 4 5 ก้อน โอ้โห ดียังไงนะได้ 7 ก้อนละ เลขสวย เย่ ได้กลับขึ้นมาสักที มาเก็บของเบตเตอร์เลตออกไป โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สำหรับ part แรกแล้วก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้ง เตือนใหม่จากช่องนี้กันนะครับนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ บาย เย้